นี่น้ำตาไหลกันเต็มเลย
จบไปแล้ว
ซึ้งมาก
ทุกคนเป็นยังไงบ้างคะ
สวย
มันไม่มีใครพูดร้องไห้อยู่หรือเปล่า
มันแบบว่ามันซึ้งมากจริงๆแบบดูเมื่อกี้อีกรอบก็ยังรู้สึกเหมือนเดิม
ใช่ อุ๊ยทุกคนร้องไห้
ยังไม่ร้องไห้แค่แบบว่าเห็น
เออ
เมื่อกี้แบบว่าเห็นรูปพวกเรารุ่นหนึ่งแบบแปะอยู่แล้วก็แบบคิดถึงเพื่อนๆอะไรอย่างนี้
เออเออ ทุกคนขอให้ทันเชียงใหม่ก่อนนะทันใช่ไหมดู เอ็ม วี จบกันยัง
ค่ะ ก็ดู MV จบแล้วนะคะ ของเพลงซากุระทาเบเตะ เอ้ย
ซากุระ
ซากุระ
มินาเดะทาเบตะ
ซากุระทา
มินาเดะ
มิทาเดะทาเบตะค่ะซากุระแห่งความทรงจำค่ะ
ทาเบตะ
ค่ะ ก็ MV นะคะ ก็จะปล่อยตอนหกโมงครึ่งนะคะที่ YouTube นะคะ ก็ฝากทุกคนไปปั่นวิวกันเยอะๆด้วยนะคะ
โอเคก็ตอนนี้หกโมงยี่สิบนะคะก็อีกสิบนาทีก็จะลง Official ของ ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด นะคะถ้ามาเป็นหกโมงครึ่งแล้วทุกคนก็เข้าไปดูยอดวิวได้นะคะโอเคตอนนี้ถาม center สองคนดีกว่าได้ดู MV แล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะก็รู้สึกว่าแบบมันเหมือนเป็นการที่เราแบบว่านำความทรงจำที่เราเคยมีแบบกลับมาใหม่อีกครั้งแบบว่าทุกทุกที่ที่เราเคยไปไม่ว่าจะเป็นแบบว่าเส้นต้นยางหรือว่าที่อื่นที่เราเคยไปถ่าย
เออ
เอ็ม วี อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบว่าแบบคิดถึงเพื่อนๆคนอื่นด้วยเหมือนกันที่แบบว่าตอนนี้อาจจะแบบว่าว้าวไปในเส้นทางอื่นแล้วแยกย้ายกันไปค่ะแล้วก็ชอบตอนถ่าย เอ็ม วี มากคือรู้สึกว่าเหมือนเรามาปาร์ตี้กันมากกว่ามาถ่าย เอ็ม วี <laughs> เพราะว่าแบบว่าเราสนุกกันมากเลยในการถ่าย เอ็ม วี ครั้งนี้เหมือนได้มาเที่ยวได้มารวมตัวด้วยกันเพราะว่าปกติเราก็จะแบบว่าต่างคนต่างทำงานไม่ค่อยได้มีเวลาแบบกินข้าวปาร์ตี้อยู่ด้วยกันเท่าไหร่ค่ะก็เลยรู้สึกว่าชอบมากในการถ่าย เอ็ม วี ครั้งนี้ค่ะ
ต่อไปชมพู
ก็ยังรู้สึกแบบว่าดูแล้วรู้สึกอบอุ่นเหมือนเดิมค่ะแบบว่าเหมือนเราแบบว่ารวมความทรงจำที่ดีๆของพวกเราแบบว่าไว้ใน MV นี้ถ้าแบบคิดถึงเพื่อนๆหนูก็คงเปิด MV นี้แน่นอนอะไรอย่างนี้แล้วแบบว่ามันจะมีแบบว่าฉากพี่ลีนาอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าพี่นาส่งสายตามาแล้วมันรู้สึกถึงคนดูอะไรเงี้ย
อืมอืม นี่
แล้วแบบถ้าเกิดพี่นาไม่ได้อยู่กับพวกเราแล้วคงแบบว่าดู MV นี้แล้วร้องไห้แน่ๆ แล้วก็แบบมีหลายฉากที่ชอบค่ะแบบว่าฉากที่เต้นรวมกับเพื่อนๆซึ่งมีแบบ Under ด้วยอะไรเงี้ย
อืมอืม
แล้วก็ Under เขาก็มีชุดของเขาด้วยก็เลยรู้สึกว่าอุ้ยนี่เป็นเป็นแบบว่าครอบครัวจริงๆเป็นแบบพวกเรา ซี จี เอ็ม อะไรเงี้ยแล้วแบบช่วงนี้ sensitive อะไรอย่างงี้ <laughs> เวลาดูก็จะแบบฮึบไว้ห้ามร้องไห้นะแบบต้องเข้มแข็งเพราะว่าเราต้องแบบว่าอืมไม่รู้สิเป็น center ไม่รู้ต้องรู้สึกอ่อนแอได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ใช่ก็เลยแบบว่าขอบคุณที่เขาทำ MV นี้ออกมาให้แบบรวบรวมความทรงจำของเราเก็บไว้นะคะ จะดูบ่อยๆเลยค่ะ แล้วก็ดีใจที่ทุกคนมาด้วยมานั่งดูด้วยกันวันนี้นะคะ หวังว่าจะชอบเหมือนกันค่ะ ชอบหรือเปล่านะ ขอบคุณ